I learned from the past, not everything lasts. I understand that now. Everything changes when you walk away, but I am survived somehow. I have to regret, I learn to forget. Just keep moving on. When love is gone, I have to be strong. One touch my hand, you know the same, but I can hear your heart again. So let the clear to bring you there. Just let it go. I know that one day feeling again, but you again by myself. One touch my hand, you're not the same, but I can hear your heart again. So let the clear just bring you there. Just let it away. My love, can you see it all? Dear, confess nice far. I'm sorry I can't hold smile, but I will stand tall to get by. No matter how hard try hard. Did you know I take the time for you? Did you know that I could see right through you? Did you know that I would play the part? I made it clear right from the start. I would share my whole life with you. ตู่นั่งรอตรงนี้ก็ได้ Would you do ฝากกระเป๋าหน่อยนะ The same for me. I would give all I am to you. Would You do the same for me, and I will stand tall to get by. No matter how hard
พอเหอะไม่
I try to hide, can you see I could play? Can you notice all my
แม่จะมาแอบอัดทำไม
mistake? It was time I could live. You can let my mind.
อย่ามาแอบอัดหนู
Did you know I take the time for you?
ก็บอกว่าจะถ่ายหน้าค่ะ
Did you know that I could see right to you? Did you know that I would play the part? I made it clear right from the start. I would share my whole life with you.
ทำไมมันร้อนอย่างเงี้ย ละมุนไม่ร้อนเลยไหมถ่ายให้
นี่
Would you do
มันเห็นทะเลด้วยป่ะเอาละมุนมา
เห็นเรือไหม
the same for
ให้มันเห็นเรือ
พี่แบงมาถ่ายรูปพ่อหน่อย
me? I would give my whole life with you.
เดี๋ยวนะ
อย่ารอถ่ายเด็กเนี่ย ถ่ายเด็กน้อยเนี่ย
You do the same for
อะไรวะ
เอา
ถ่ายรูปให้
me.
ถ่ายมุมนี้ให้มันเห็นทะเลหน่อย
พ่อหน่อยถ่ายรวม
And I will
มายืนข้างพ่อเดี๋ยวมา
stand tall
ไม่นั่งครับเอาแม่ถอยหน่อยจะถ่าย รูปเอาแม่ยืนนี่แม่ยืนนี่แหละ
to get by.
มึงวิวไม่ได้เลยอะ
ให้เพลง
No matter how hard
ทางนี้แล้วกัน
เห็นทะเลไหม
I try to
เห็นไหม
อาลีก็มาอาลีก็มาตุกก็
hide,
มา
can you see I could bless?
มึง
Can you notice all my
เล่นตัว
เร็วๆจะได้ไปรวมรูป
mistake? It was time I could feel you can let my mind.
หนึ่งสอง
ตูเล่นตัวยิ่งกว่าดาวบันดอนตูไหม
Did you know I take the time?
ตูเล่นตัวยิ่งกว่าดาวบันดอน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาตูอยู่ข้างหน้าบ้าง
Did you know that I could see right through you?
แม่ เลิกร้องเพลงก่อน
มันเสียงมันเข้า
Did you
เอา
เลิกอ้าปากแล้วที่เธอเนี่ย อ้าปากใหญ่แล้วเนี่ย
clear right from the start?
ตั้งลำพูนไว้หน่อยนะ แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม
จะติดรถ
เอามาให้เห็นทะเลนะ
ก็เดินข้ามไปฝั่งนั้นดิอยากเห็นทะเลอะ
3 2 1
อย่าให้มันเหี่ยนะ
3 2 1เอามองกล้องตรงนี้มองกล้องที่ตูนะ3 2 1
เออ โอเคพอแล้ว
โอ้ เอาใครจะมาอยู่ข้างหน้าตูบ้างนี่กล้องหน้า
สวยเจ้าค่ะ แต่อย่าลืมว่าส่งให้แม่ด้วยนะคะ
พอแล้วไม่เอาละ
ไม่เอาใหม่ ไม่คืออยู่ข้างหน้าบ้าง
ให้เห็นภาพด้วยค่ะ ไม่เคยได้เจอภาพด้วยเลยค่ะ
ไม่ให้ดูหรอกเธอชอบไปลงโซเชียล
อุ้ยหายหมดเลยค่ะภาพถ่าย
เอายังว่าเห็นหนาเลยกูยังไม่ได้กด
แต่ไม่เคยได้
นี่จะทำเป็นเดินผ่านทำไมวะ
อาลีเขาอ่อนนิด
เหมือนไม่ได้มาด้วยกัน
เข้าบ้างไม่เข้าบ้าง
เพราะว่าอาลีอ่อนนิดๆนะ
แอบ แอบแอบเข้าเข้า
กูอ่อนเลยปัญญาอ่อน
นั่นน่ะเดินไปแบบพี่คนนั้น
พ่อนี่ก็ไปกัน
โอ้ยร้อน
น่ะ
ใหญ่เลยนะพ่อนะพ่อน่ะ
อ่ะ แม่ไปดีเนี่ยนะคนนั้นเขาไปแล้ว โอ้ยจะ
ไปไหนอีก
เดินไปแบบพี่คนนั้นน่ะ
ตีต
ร้อนี
ร้อนจริงแต่ว่าไปได้
อ้าวไม่ให้แม่เข้า
ไปเข้าตาเขาวะ
นายทิติหาไม่ให้แม่เข้าระวังดีๆแล้วก็มีไหมล่ะตังตอนเช้าขอแล้วไม่ให้เข้ากล้อง
ไม่บอกไม่ได้
แหมตอนเช้ามาขอตังแต่ไม่ให้เข้ากล้องด้วยนี่คืออะไร
ไม่ถ่ายใช่ไหมจะไม่ถ่ายอยากเดินผ่านแล้ว
น่าเกลียดจัง